สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชิมเกี๊ยวกุ้งนะคะ แต่เมนูนี้เป็นเมนูที่แม่มุ้ยทานบ่อยมากเลยนะคะ เวลาเดินทางนะคะ แม่ก็จะซื้อ เอาไว้เวลาเดินทางไว้รับประทาน คือมันอิ่มเลยอะค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือแม่มุ้ยชอบกุ้ง เดี๋ยวเราแม่มุ้ยจะมาชิม ให้เพื่อนๆดูนะคะ อืม สมัยก่อน ที่แม่จำได้คือเขาใส่กุ้งเป็นตัวๆนะ ตอนนี้เขาใช้เป็นกุ้งแบบว่าบด บดกุ้งอะ แล้วเอามายัดใส่เกี๊ยว แต่รสชาติความอร่อยก็คือ เหมือนเดิมนะคะ จริงๆเขามี มีส้อมให้ ไม่ได้ส้อมตัวจิ้มเลยค่ะ สำหรับคนที่เดินทางแต่ว่าแม่ ใช้ตะเกียบดีกว่าอร่อย มันได้อรรถรสกว่า ใส่ซอสค่ะ อืม อุ้ย ใส่ ซอสเขาอร่อยมากเลยนะคะ เกี๊ยวกุ้ง ห้าชิ้นนี่คืออิ่มเลย แล้วก็อร่อยด้วย สามารถเอามาทำเป็น ก๋วยเตี๋ยวป้อนเด็กๆได้นะคะ ใส่น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ เพิ่มเส้นบะหมี่ลงไป ใส่เกี๊ยวกุ้งเสริม อร่อยอะ ซองหนึ่งน่าจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบสองบาท ทานได้บ่อยนะคะ แต่ระวังน้ำหนักขึ้นเพราะว่า เป็นแป้ง เก้าเต็มสิบค่ะ อร่อยมาก อื้อหือ ห้าชิ้น ลงไปที่แก้มเรียบร้อยแล้ว อร่อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนลองอยากชิมหรือว่าเอามาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นเกี๊ยวน้ำให้เด็กทานก็ได้นะคะ แม่บอกเลยว่ารสชาติอร่อยมาก แล้วก็ทานง่าย แพ็กเกจไม่ยุ่งยากค่ะ ง่ายต่อการรับประทานต่อการเดินทาง เด็กๆน่าจะชอบนะคะ โอเคค่ะ วันนี้แม่มุ้ยมาแนะนำเป็นเกี๊ยวกุ้งของเจตดาก้อนเรียบร้อยแล้วนะคะ ของอร่อยในเซเว่นที่เราก็สามารถหาซื้อทานได้ในราคาที่ไม่แพงมากค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ